ถ้าเป็นแบบนี้ ปีจะได้ไปจัดการเรื่องคาราคาซังให้จบสักที
เรื่องคาราคาซัง หมายความว่าไง นี่มีอะไรที่ปีไม่ได้บอกอาหรือเปล่า ปี ปีก็รู้นะว่าอาไม่ชอบการโกหกอะ
ไอ้กรณ์มันรู้เรื่องหมดแล้วค่ะ
ร่างกายตอบสนองกับยาได้ดีมาก
ความดันก็ปกติดีมากเลยค่ะ
อืม รู้สึกยังไงบ้างปี
ดีมากเลยค่ะคุณอา รู้สึกดีจริงๆค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ ปีจะได้ไปจัดการเรื่องคาราคาซังให้จบสักที
เรื่องคาราคาซัง หมายความว่าไง นี่มีอะไรที่ปีไม่ได้บอกอาหรือเปล่า ปี ปีก็รู้นะว่าอาไม่ชอบการโกหกอะ
คุณหนูครับ
มีอะไรก็พูดออกมาสิ
คือ ไอ้กรณ์มันรู้เรื่องหมดแล้วค่ะ
รู้สึกยังไงนะที่จะต้องอาศัยร่างคนอื่นเขาอยู่เนี่ย แล้วร่างสวยๆเนี่ย ก็น่าจะเป็นของเอแคลร์ใช่ไหมครับ
ทั้งเรื่องพลังจิต แล้วก็เรื่อง เปลี่ยนร่าง
ปีก็รู้ว่าให้คนอื่นรู้เรื่องนี้ไม่ได้ไง นี่พอร์ตฉันสั่งให้แกดูแลปีแล้วทำไมเป็นอย่างนี้ ให้คนอื่นรู้เรื่องได้ยังไง แกรีบไปจัดการกำจัดมันซะ คนอื่นรู้เรื่องนี้นั่นหมายความว่าทุกอย่างที่เราทำมามันสูญเปล่าเข้าใจไหม
เหลือเวลาอีกแค่ไหน ให้ได้ใกล้กัน ฉันจะทำให้นานมากพอ แม้